หมากัดรถหมาแทะรถประกันคุ้มครองหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบนะครับ
9Gorn Channel
สวัสดีครับพบกับผมในช่อง 9Gorn Channel นะครับใครเคยโดนหมากัดรถสำหรับประเด็นนี้นะครับหลายคนคงจะเคยเจอกันมาแล้วนะครับแล้วจอดไว้เฉยแล้วมีหมามากัดรถเรานะครับเรารู้สึกหัวเสียมากนะครับสำหรับคนที่ทำประกันชั้นหนึ่งนะครับขอบอกได้เลยว่าคุณอุ่นใจแน่นอนเพราะว่าประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองนะครับ แต่ประกันชั้น2บวก3บวกชั้น2ชั้น3ไม่คุ้มครองนะครับมีเพียงแค่ประกันชั้น1เท่านั้นที่คุ้มครองหมากัดเพราะว่าประกันชั้น1นะครับเป็นประกันที่คุ้มครองสูงที่สุดครอบคลุมมากที่สุดไม่ว่าชนแบบมีทั้งแบบมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณีก็ตามหรือแม้กระทั่งการที่มีสุนัขมากัดรถเรานะครับหรือแมวมาข่วนรถเราประกันชั้น1ให้การคุ้มครองเพราะถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่เกี่ยวกับการเสื่อมสภาพของตัวรถดังนั้นอาจจะต้องมีการเสียค่าเสียหายเล็กน้อยนั่นก็คือค่า excess นั่นเองนะครับก็คือค่าเสียหายส่วนแรกในกรณีที่เราไม่สามารถระบุเหตุการณ์ได้เพราะบางทีหมามันมากัดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าหมาตัวไหนมากัดนะครับแต่ว่าเรารู้ว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากหมากัดสมมติว่าหมาเนี่ยมันมีเจ้าของเราก็ต้องไปหาเจ้าของหมามาแล้วก็เจ้าของหมาก็จะต้องยอมรับด้วยนะครับว่าหมาของตัวเองเนี่ยมากัดรถของเรานะครับเราก็ต้องมีหลักฐานที่มันชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักฐานเกี่ยวกับกล้องรูปถ่ายอะไรก็ตามนะครับที่ระบุได้อย่างชัดเจนว่าหมาของคุณมากัดรถของดิฉันมากัดรถของผมซึ่งถ้าระบุได้แบบนั้นแล้วเจ้าของเขายอมรับเราก็สามารถที่จะเคลมได้แบบไม่ต้องเสียค่า excess นะครับปกติค่า excess ที่เราจ่ายนะครับก็ประมาณ 1,000 บาทแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่สามารถระบุว่าหมาตัวไหนมันเป็นตัวที่มากัดรถเรานะครับหรือบางทีเราระบุได้แล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเจ้าของเขาก็ไม่ยอมรับก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยเหมารวมกันเลยว่าไม่ว่าจะเป็นหมาแมวไก่จิกนะครับเราจะต้องเสียค่า excess ด้วยเราต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก็ประมาณ 1,000 บาท สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับน่าจะได้รับความรู้จาก 9Gorn Channel เกี่ยวกับหมากัดรถไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ